พธัมมานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเต กานามกิงลาเปสัตตาอาหารติติกาทเวนามกิงนามันจโรปัญจเตมินามกิงเตโสเวทนาจัตตารินามกิงจัตตาริอริยสัจจานิปัญจนามกิงปัจจุปาทานาขันธาจนามกิงจะอาจาติกานิอายตนานิสัจนามกิงสัตตโพชังคาหาตนามกิงอริโยอาทังกิโกมาโกนวนามกิงนวสัตตาวาสานัสนามกิงกตังเกหิสมันนาคโตอะระหะติวุจติ ติ อาจิมัสมิง กายเยเกสาโลมานะคาทันตาตโจมังสนาโรอาติอาติเมจังวะกังอัตยังยตนังกิโลมะกังปิหกังปะปะสังอันตังอันตคุณังอุตริยังกเรสังเปตังเสมาโภโพโลหิตังเสโตเมโตอาสุวสาเกโรสิงคานิกาสิกาโมตามาตะเกมันตโรกันเต ปฏิสังกายโยนิโสเจวรังปฏิเสวามิยาวเทวสิตาสปฏิกาตายอุณหาสปฏิกาตายตันสมกสวาตาสปฏิเรสปสัมปัสสานังปฏิกาตายยาวเทวหิริโกตินาปเตชะตนาตังปฏิสังกายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวตวายนมัตายนมันตนายนวิปุสนายยาวเทวอิมาสกายาสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยาโนกหายอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเดสามิยาตาจะเมภเวสติอนวัจตาจะพาสุวิหารโลจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวเทวสิตาสปฏิกาตายอุณหาส ปฏิกาตายตันสมกสวากาตปฏิริงตปสัมปัสสานังปฏิกาตายยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาตังปฏิสังขายโยนิโสกิลานปัจจยเภสัชปริคารังปฏิเสวามิยาวเทวอุปันนานังวยาปาธิกานังเวทนานังปฏิกาตายะอัพยาปัจจปรมัตตายาติ ยถาปัจจยัง ภวัตมานังตาตุมัตตเมเวตังยติตังเกียวรังตตุปปุญญโกจะโภคโลตาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพพานิปนอิมานิเจวรานิอธิโกชนิยานิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยติโกชนิยานิชายันติยถาปัจจยังภวัตมานังตาตุมัตตเมเวตังยติตังปิณฑปาโตตตุปปุญญโกจะโภคโลตาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพโพปนายังปิณฑปาโตอธิโกชนิโยอิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยติโกชนิโยจายันติยถาปัจจยังภวัตมานังตาตุมัตตเมเวตังยติตังเสนาสนังตตุปปุญญโกจะโภคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพพานิปนอิมานิเสนาสนานิอธิโกชนิยานิอิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยติโกชนิยานิกายันติยถาปัจจยังภวัตมานังตาตุมัตตเมเวตังยติตังกิลานปัจจยเภสัชปริคาโลตตุปปุญญโกจะโภคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพโพปนายังกิลานปัจจยเภสัชปริคาโลอธิโกชนิโยอิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยติโกชนิโยจายติ
ปัจจมยา
ปัจเจเวกิตวายังจีวรังปริพุตตันตังยาวเทวเสต สปฏิกาตายหุนทัสสปฏิกาตายนันสมกัสวาจาสปฏิเรสปสัมมาสานาปฏิกาตายยาวเทวอิมิโกปิณปเตชาตนาสังอาชมยาปาจเวกิตวายโยปิณฑปาโตปริพุตโตโสเนวตวายนมัตายนมันตนายนวิโกสนายยาวเทวอิมาสกายาสจิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพมจริยาโนคหายอิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินวันจะเวทนานาอุปาเตสามิยาตาจะเมภเวสติอนวัจตาจะปาสุวิหารโรจาติอาชมยาปาจเวกิตวายังเสนาสนาปริพุตังตังยาวเทวสีตาสปฏิกาตายอุณหาสปฏิกาตายรังสมกัสวาตาสปฏิเรสปสัมภาสานังปฏิกาตายยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาตังอาชมยาปาจเวกิตวายโยทิลานปาจยเภสัชปเลขาโลปริพุตโตโสยาวเทวอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิกาตายะอัพยาปัจจปรมตายาติ เมภิกขเวธัมมาปาปจิเตนะปิณฑังปัจจเวกิตาปังอัตเมทัสเววานิยามิอาโจภะคะโตติปาปจิเตนะปิณฑังปัจจเวกิตาปังปรปฏิปาทาเมชีวิกานิปาปจิเตนะปิณฑังปัจจเวกิตาปังอัญโยเมอากาภวกรณีโยติปาปจิเตนะปิณฑังปัจจเวกิตาปังอาจินุโกเมอัตตาเสระโตนะอุปวัตติติปาปจิเตนะปิณฑังปัจจเวกิตาปังอาจินุโกมังอนุวิตเวนโยสัพพมจาริเสระโตนะอุปวัตันเตติปาปจิเตนะปิณฑังปัจจเวกิตาปังอาเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว ปาปจิเตนะปินังปัจเจเวกิตาปังกัมมัสสโกมิกัมมทายาโตกัมมโยเนกัมมปันตุกัมมปฏิสรโนยังกัมมังกเรสามิกรยานังวาปาปะกังวาตัสสทายาโตภเวสามิติปาปจิเตนะปินังปัจเจเวกิตาปังกทัมพุทธาสเมราเตติวาเวติปตันเตติปาปจิเตนะปินังปัจเจเวกิตาปังกาอินุโกหังสุญญาคาเลอภิรมามิติปาปจิเตนะปินังปัจเจเวกิตาปังอาอินุโกเมอุตริมนุสสกามาอลมริยานทัสนวิเศษโสอนิกโตโสหังปัจฉิเมกาเลสพระมจาเลหิพุทโธนะมังอุปเวสามิติปาปจิเตนะปินะปัจเจเวกิตาปังอิเมโคภิกขเวทัสธรรมาปาปจิเตนะปินังปัจเจเวกิตาปา ติ อุตาปาโคภวติเวภโหโทสกังคราภวนังอุปเจวันติโยเมตานังนตัวปฏิยังยังชนะปตังยานิติกเมราชธานิโยสาปาทโพธิโตโหติโยเมตานังนตัวปฏิตัสสโจราปะกหันตินาติมันเยติกาติโยสาเปอเมเตตระติโยเมตานังนตัวปฏิอภุโตสกรังเอติสปายปฏินันติโตยาตินังกุตโมโหติโยเมตานังนตัวปฏิสักกตวาสักกโตโหติกโลโหติสการโววันตเกติกโตโหติโยเมตานังนตัวปฏิโภชโก